Attention please, attention please. Flight N G one two three is ready for landing. ยินดีต้อนรับสู่ โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสะไคร อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย โรงเรียนเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน เป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน จัดการศึกษาโดยร่วมมือกับทุกภาคส่วน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ สู่ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีและภาษา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืน พันธกิจ จัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาให้กับเด็กในกลุ่มอายุ ห้าถึงหก ปี ในเขตพื้นที่บริการให้ได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กที่มีอายุย่างปีที่ เจ็ด ในเขตพื้นที่บริการ ได้เข้าเรียนจนถึงอายุย่างเข้าปีที่ สิบสาม และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่นให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน เป้าหมาย หนึ่ง เพิ่มอัตราเข้าเรียนทุกระดับ ทั้งเด็กทั่วไป เด็กด้อยโอกาสในเขตพื้นที่บริการ และเด็กออกกลางคัน สอง นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความประพฤติเรียบร้อย มีคุณธรรมตามมาตรฐานการศึกษาประถมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาสู่มาตรฐานวิชาชีพ สี่ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ห้า โรงเรียนมีการพัฒนาในทุกด้าน สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีคุณธรรม น้อมนำความพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน วิชาโนภวังโหติ ผู้มีความรู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมนำหน้า วิชาการตามหลัง สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นอินทนิล จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ครู สิบสี่ คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน นายบุญทัน แสงคา จำนวนนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นป หก จำนวน สามร้อยแปด คน การแข่งขันทักษะวิชาการ ดังนี้ ความภาคภูมิใจของโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ สอง สถานศึกษาพอเพียง สาม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สี่ โรงเรียนสีขาว และ ห้า โรงเรียนสุจริต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน ได้สอบติดโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ในโครงการ Gifted Program จำนวน สอง คน โครงการ World Class Program จำนวน เก้า คน โดยคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนที่สมัครสอบ แผนที่โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน กิจกรรมต่างๆ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระประจำสัปดาห์ วิถีพุทธ วิถีไทย เข้าวัดฟังธรรม โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี ชีวีมีสุข จิตอาสาพัฒนาบวร